คุณผู้ชมคะเข้าสู่วันที่ ห้า แล้วนะคะสำหรับการต่อสู้ของเด็กคนหนึ่งนะคะก็คือที่ชื่อว่าน้องหยกซึ่งเป็นเยาวชนและนักกิจกรรมอายุ สิบห้า ปีตอนนี้เธอยังคงไม่มีสถานะเป็นนักเรียนของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนะคะด้วยการออกมาชี้แจงของทางโรงเรียนประเด็นแรกค่ะก็คือการมอบตัวของเธอนั้นไม่เป็นไปตามเงื่อนไขจะต้องมีผู้ปกครองวงเล็บนะคะผู้ปกครองคือพ่อแม่มาเซ็นรับรองด้วยและเธอก็ไม่เข้าข่ายการเป็นนักเรียนตามกฎระเบียบของโรงเรียนด้วยข้อถกเถียงเรื่องนี้มีหลากหลายและเวลานี้มีหลายฝ่ายที่ร่วมกันออกมาให้ความช่วยเหลือนะคะอย่างช่วงบ่ายวันนี้ค่ะมีรายงานว่ารัฐมนตรีกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้เรียกตัวแทนของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างเช่นโรงเรียนด้วยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสมาคมผู้ปกครองรวมถึงทีมสหวิชาชีพค่ะเข้าไปร่วมรับฟังเพื่อแก้ปัญหาเรื่องนี้แต่ว่าไม่มีชื่อของหยกและตัวแทนของผู้ปกครองเข้าไปร่วมด้วยนะคะส่วนช่วงเวลาที่ผ่านมาก็มีหลายภาคส่วนค่ะพยายามยื่นความช่วยเหลือเรื่องนี้ไปนะคะบรรยากาศของการพูดคุยหารือกันครั้งแรกหลังจากมีประเด็นการตัดสถานะนักเรียนของหยกซึ่งการพูดคุยครั้งนี้นะคะมีสามฝ่ายด้วยกันค่ะประกอบด้วยตัวแทนสมาคมผู้ปกครองหนึ่งคนมีตัวแทนจากพรรคก้าวไกลนำโดยคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรพร้อมกับบุ้งตัวแทนของผู้ปกครองของหยกนะคะแต่ยังไม่มีตัวแทนจากทางโรงเรียนเข้าร่วมหารือนะคะคือบุ้งเนี่ยบอกว่าการหารือเมื่อวานนี้คือความพยายามที่จะหาตรงกลางเพื่อหาแนวทางร่วมกันวัตถุประสงค์หลักๆก็คือให้หยกสามารถเรียนต่อในสถานศึกษาเดิมให้ได้โดยรวมๆนะคะการหารือนั้นเป็นไปด้วยดีซึ่งแม้จะยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนว่าเป็นอย่างไรแต่ว่าเบื้องต้นจะต้องให้หยกเนี่ยนะคะต้องหยุดพฤติกรรมการปีนรั้วเข้าไปในโรงเรียนอีกและตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนนะคะว่าจะมีการพูดคุยหารือกันเรื่องนี้เป็นครั้งที่สองหรือไม่ด้วยส่วนพรรคก้าวไกลค่ะมีการยืนยันว่ากรณีของโรงเรียนที่อ้างระเบียบนะคะว่าไม่มีผู้ปกครองแท้จริงเข้ามามอบตัวไม่สามารถนำมาตัดสิทธิ์การเรียนของหยกได้ในขณะที่ตัวแทนของสมาคมผู้ปกครองก็เห็นด้วยกับหลักการนี้นะคะแต่ยังไม่สามารถให้คำตอบอะไรได้ก็ขอกลับไปหารือกันเป็นการภายในกันก่อนมาดูทางด้านของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือกสม.ที่ออกแถลงการต่อกรณีนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะยืนยันค่ะว่าสิทธิทางการศึกษาเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่รัฐนั้นจะต้องประกันให้กับเด็กทุกคนจึงเรียกร้องให้สบท.เร่งหาทางแก้ไขนะคะโดยเอาทุกฝ่ายมาร่วมกันหารือให้หยกนั้นได้อยู่ในระบบการศึกษาต่อพร้อมกับเรียกร้องให้กรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ดูแลปัญหาเรื่องของผู้ปกครองโดยกสม.พร้อมจะเป็นหน่วยงานกลางในการเปิดพื้นที่พูดคุยหารือร่วมกันทุกฝ่ายด้วยนะคะ